สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บมะแป่มนะครับ มะแป่มที่ ลูกมันร่วง ลงมาเนาะ ลูกมันร่วงลงมาก็ ก็ถือว่ามันแก่จัดนะครับ ส่วนลูกที่ยังไม่ร่วงเอาอันนี้ก็ อืมอย่างนี้ก็ยังยังยังทานผลสดได้นะครับ ลูกในที่ร่วง อย่างนี้ถ้าสภาพยังดีอยู่ เปลือกสภาพยังดีก็ไปคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็เอาไปแปรรูป นะครับ ไปทำเป็น แยมนะครับทำเป็น พวกมะแป่มสามรส อะไรพวกนี้นะครับ มือลูกใหญ่มากต้นนี้นะครับ อืม อ่า ลองดู มีไหม ยังไม่ร่วงก็ ก็เยอะอยู่ นะครับ อืม ส่วนเมล็ดก็นำไปเพาะขยายพันธุ์ นะครับ ไว้จำหน่ายหรือไว้แจกหรือไว้แถมให้คนที่สนใจนะครับ ที่จะเอาไปปลูกเอาไปต่อยอด ทยอยร่วง มาเรื่อยๆคาดว่าน่าจะไม่เกินกลางเดือน พฤษภา กลางเดือนพฤษภานี้น่าจะร่วง น่าจะร่วงหมด นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฤดู ของการ เพาะเมล็ด อืม เก็บผลไม้เมืองไทยครับเป็นอย่างนี้ฮะผลไม้ป่า นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ดกมากนี่ ดกมาก ก็ร่วง เต็มพื้นเหมือนกัน นะ คาดว่าน่าจะได้อยู่มั้งสัก หมื่นสองหมื่น อ่าถ้าถ้า ทำไหวนะครับ <laughs> ใช้เวลาว่าง มาเพาะ จำหน่ายเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นจำหน่ายอยู่ที่ที่แปลงของผมเลยก็หกต้นร้อยบาท ถ้าเป็นสั่งออนไลน์หกต้นก็ร้อยหกสิบบาทนะครับหกสิบร้อยหกสิบนี่หมายความว่าพร้อมส่งนะครับ ค่าส่งด้วยนะครับ แล้วก็เก็บปลายทางด้วย อันนี้ต้นขนาดใหญ่สุดของเขานะ ใหญ่กว่าแขน ก็ก็ประมาณเท่า เท่าไหนใหญ่กว่าน่องอยู่นะ เท่าน่องนะครับ แบบกระถางก็มีเหมือนกันครับ กระถางที่ติดลูกแล้วนะ ราคาเริ่มที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกระถางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ตามสายทางนี้นะครับ จนกว่าจะถึงบ้านพักนะ โอเคนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองอ่าแอดไลน์มาก็ได้หรืออาข้อความไว้ใต้โพสต์ก็ได้นะครับ แอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ หรือที่เพจบ้านสวนยินดีนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันนะครับผม สวัสดีครับ